สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมกระบะสี่ประตูซึ่งเป็น Limited Edition รุ่นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Ford Ranger Sport ขับสองบวก Package B นะฮะก็หลายท่านถ้าติดตามจะรู้อยู่แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับที่ก๊อฟใช้นะฮะก็ วันนี้ก็มารีวิวแน่นอนครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มารีวิวเป็นสีบรอนซ์เงินเนาะก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ไปเร็วเลยนิดนึงนะครับ ก็ ถ้ารถมันไม่มีแล้วเนาะก็ถือว่าดู แนวทางการตกแต่งนะครับ ไปแต่งกับรถ รุ่นอื่นนะครับ เพราะรูปแบบการตกแต่งเนี่ยไม่ตายตัวมันแต่งได้กับรถทุกรุ่นเนาะนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวเป็น Ford Ranger Sport นะครับ ก็เป็นตัวขับสอง นะครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เกียร์ออโต้เราสามารถเล่น manual หรือ semi auto ได้นะครับ เปลี่ยนได้ที่หัวเกียร์เลยนะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พัน บาท อ่ะ วันนี้มาในชุดแต่ง Raptor ครับ นี่เข้มๆเลยนะครับ ก็ชุดแต่ง Raptor เนาะมันก็มีหลายตัวแหละนะครับ เหมือนที่ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่ง Raptor กระจังหน้า F O R D นะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ใส่ได้กับรถที่มีกล้องแล้วไม่มีกล้องนะ ตำแหน่งกล้องจะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะครับ ตำแหน่งกล้องก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เหมือนคันนี้นะครับ อยู่ตำแหน่งเดิมเลย ไฟ แอล อี ดี สามจุดจะต่อก็ได้ ไม่ต่อก็ได้ จะติดก็ได้ ไม่ติดก็ได้นะครับ แล้วก็มีให้เลือกสองสีก็คือขาวกับส้ม คันนี้ใส่ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้าน ครอบไฟหน้านี่ก็ต้องบอกก่อนนะ มันไม่ได้มากับชุดแต่ง Raptor นะครับ ใครต้องการจะใส่ ก็ต้องแจ้งเพิ่มนะนะครับ ชุดแต่ง Raptor มันจะมี กระจังหน้า ตัวกันชนหน้าแล้วก็คิ้วล้อนะครับ นะ มาต่อที่ตัวรถนะครับ รถรุ่นนี้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะ ไฟหน้านะครับ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมี ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี ติดตั้งมาจากโรงงาน มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ หมุนพวงมาลัยไปด้านไหนไฟตัดหมอกด้านนั้นก็จะติดนะครับ คันนี้ก็ใส่กันชน Raptor นะครับ ทำชายกันชนเป็นสีเงินนะครับ มีห่วงลากคู่หน้านะครับ เป็นตัวอุปกรณ์มาตรฐาน ระบบตัวรถนอกจากไฟกับที่ปัดน้ำฝนแล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบรักษาเลน มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็ตรวจจับคนเดิน มี ระบบเรื่องของตัวควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อหรือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับ อันนี้ก็คิ้วล้อนะครับทรง Raptor นะครับ ก็เดินด้วยยางนะแต่ละงานก็ไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องดูดีๆนะนะครับว่ามันมีหลายสำนักเหลือเกินนะชุดแต่ง Raptor เนี่ยนะครับช่วงล่าง นะครับช่วงล่าง ตัวนี้นะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะ แล้วก็เป็นสปอร์ตตัวเดียวที่มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า นะครับแล้วก็คันนี้ใส่เป็นแม็กสิบแปดนะครับ ใส่เป็นแม็กสิบแปด offset ศูนย์นะครับจับคู่กับยางโตโยนะครับตัว เอ ที นะฮะโตโยเนี่ย ก็เป็นยางที่ตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับเนี่ย ก็อ่ะให้ดูนะครับ ถ้าใส่สิบแปดส่วนใหญ่ก็จะเป็นออฟเซ็ตแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันก็จะเต็มพอดีแหละครับ มันจะไม่แน่นเท่ายี่สิบนะไม่แน่นเท่ายี่สิบก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบถ้าชอบแบบนิ่มๆก็สิบแปดถ้าชอบสวยๆก็ยี่สิบนะเพราะยี่สิบมันจะดูเต็มกว่าแต่ไม่ใช่ว่าสิบแปดไม่สวยนะแต่ละแบบก็สวยในแบบของเขาเราชอบแบบไหนเราก็แต่งแบบนั้น ตัว Euro โฟร์ก็จะมีคำว่าเทอร์โบนะครับเป็นครีบระบายความร้อนตัว ครอบกระจกเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถนะครับแล้วก็มีเตือนจุดบอด blind spot นะ กันสาดนะครับก็เป็นกันสาดแท้ นะฮะฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้จะติดบานไหนกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้หมดเลย นะครับ เบ้ารองมือเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็มือเปิดเป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับระบบ smart key touch ล็อกรถกำมือปลดล็อกรถได้นะครับเพียงแค่มี กุญแจอยู่ที่ตัวนะครับบันไดดำนะครับบันไดดำแล้วก็คันนี้นะครับก็ใส่ roll bar เหล็กนี่นะครับ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นะครับ นี่ตัวนี้สามารถต่อเรื่องของตัวตะแกรงขนสัมภาระได้นะครับเขามีตัวรับอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดรุ่นสปอร์ตมันจะไม่มีตัวรับนะรุ่นสปอร์ตมันจะเป็นอีกทรงหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่ามีไฟแต่มันจะไม่มีขารับถ้าจะเอาไปใส่รุ่นสปอร์ตมันต้องเจาะนะครับแต่ตัวนี้มันมีขามาให้ โดดเด่นคนละอย่างนะครับขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ half แบบนี้นะ หรี่กับเบรกเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยนะครับเป็นหลอดไส้คันนี้ใส่ครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านเข้าไปนะครับติดสติ๊กเกอร์ Ranger นะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องฝั่งที่โลโก้กันชนท้ายสีเทากาไฟมาพร้อมกับเซ็นเซอร์สี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะฝาท้ายผ่อนแรง นะฝาท้ายผ่อนแรงก็น้ำหนักเบา นะครับ มีแอร์หลังด้านหลังมีปลั๊กสิบสองโวลต์นะครับก็ตัวต่อบุหรี่เนาะเป็นเบาะหนัง นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับจอเรือนไมล์แปดนิ้ว จอกลางสิบสองนิ้ว นะครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สาย นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับโทรฉุกเฉินนะครับใช้ Ford Pass ได้ นะครบเลย มีโหมดการขับขี่สี่โหมด Airbag หกใบ นะครับคุ้มๆเลยอะพวงมาเอาแค่พวงมาลัยไฟฟ้านะ ดิสเบรกสี่ล้อคันนี้รุ่นนี้ก็กินขาดแล้วนะครับก็ เป็น รถรุ่นหนึ่งนะครับที่ก็หวังว่า จะมีมาอีกเนาะนะครับก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ